เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในทั่วโลกและในประเทศไทยของเราประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เวลาประมาณ 11:30 น.วันนี้นะครับสถานการณ์ทั่วโลกเนี่ยมีผู้ติดเชื้อสะสม 4,181,021 คนเสียชีวิต 283,868 คนรักษาหาย 1,493,401 คนนะครับ สำหรับสถานการณ์ทั่วโลกเนี่ยนะครับก็ยังรุนแรงอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ยอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาติดเชื้อ 1,329,203 คนเสียชีวิต 79,525 คนนะครับสเปนติดเชื้อ 224,350 คนเสียชีวิต 26,621 คนในสหราชอาณาจักรติดเชื้อ 220,449 คนเสียชีวิต 31,930 คนนะครับแล้วก็ยังมีประเทศอื่นๆอีกนะครับที่สถานการณ์รุนแรงส่วนใหญ่ก็จะเป็นในทวีปยุโรปนะครับรวมแล้วทั่วโลกเนี่ย213 ประเทศด้วยกันนะครับวันนี้สถานการณ์ในประเทศไทยประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เนี่ยนะครับปรากฏว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม 6 รายนะครับสำหรับในรายละเอียดเนี่ยนะครับวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม 6 รายทำให้มียอดสะสมอยู่ที่ 3,015 รายนะครับแล้วก็รักษาหายแล้วเนี่ย 2,796 รายเสียชีวิตสะสม 56 รายยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 163 รายนะครับสำหรับผู้ป่วยรายใหม่ 6 รายเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกันกลุ่มที่ 1 เป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการจำนวน 5 ราย 1.1 ผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ 1 ราย รายที่ 1 ผู้ป่วยเด็กชายไทยอายุ 6 ปีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดนราธิวาสมีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันคือไปเฝ้าไข้บิดาที่โรงพยาบาลส่วนตัวเด็กไม่มีอาการแต่เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดจึงนำมาตรวจสอบแล้วนะครับปรากฏว่ามีการติดเชื้อ 1.2 ผู้ป่วยกลุ่มอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้จำนวน 4 รายได้แก่ 1.2.1 ไปสถานที่ชุมชนเช่นห้างสรรพสินค้าตลาดนัดสถานที่ท่องเที่ยว 1 ราย รายที่ 2 ผู้ป่วยชายไทยอายุ 19 ปีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมเริ่มป่วยด้วยอาการไข้ปวดศีรษะถ่ายเหลวหายใจเหนื่อย 1.2.2 อาชีพเสี่ยง เช่น ทำงานในสถานที่แออัด พบปะผู้คนหรือนักท่องเที่ยวเป็นต้น อยู่ในจังหวัดภูเก็ต 3 ราย ได้แก่รายที่3เนี่ยเป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ 29 ปี อาชีพตำรวจ เริ่มป่วยด้วยอาการไอเจ็บคอ มีเสมหะ เข้ารับการรักษาเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม รายที่ 4 ผู้ป่วยหญิงไทยอายุ 23 ปี อาชีพพนักงานบริษัท พบลูกค้าเป็นบางโอกาส เริ่มป่วยด้วยอาการไข้ หายใจเหนื่อย เข้ารับการรักษาเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม รายที่ 5 ผู้ป่วยหญิงไทยอายุ 29 ปี เป็นพนักงานขายของในร้านค้า เริ่มป่วยด้วยอาการไข้ หายใจเหนื่อย ปวดกล้ามเนื้อ เข้ารับการรักษาเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม กลุ่มที่ 2 เกิดจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชน 1 ราย พบในจังหวัดยะลา รายที่ 6 ผู้ป่วยชายไทยอายุ 22 ปี เป็นผู้สัมผัสผู้ป่วยยืนยันที่กลับจากประเทศมาเลเซีย เริ่มป่วยด้วยอาการมีน้ำมูกและเสมหะ เข้ารับการรักษาเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ สำหรับผู้ป่วยยืนยัน 6 รายใหม่วันนี้เป็นการค้นหาจากระบบบริการ 1 ราย และเป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมยังไม่เป็นทางการในจังหวัดภูเก็ต 4 ราย ยืนยันแล้วในวันนี้นะครับ และพบว่าตั้งแต่รายที่ 2 ถึง 6 เนี่ยอยู่ในกลุ่มอายุ 19 ถึง 29 ปีทั้งสิ้น ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ที่เสี่ยงสูง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อยู่ในอันดับสูงสุดของประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงอย่างมาก เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นการกล่าวของโฆษกสบคนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับข้อมูลของประเทศไทยประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เนี่ยนะครับ มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นวันนี้อีก 6 ราย รวมสะสม 3,015 ราย นะครับ แล้วก็วันนี้ไม่พบผู้เสียชีวิต กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 163 ราย รักษาหายแล้ว 2,796 รายนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 กันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ